พี่ๆ น้าครับ มาได้ก็แหย่มดแดงเหมือนเคยแล้วนี่ ตามขอกตามคลองนี่ ต้นใบใหญ่ๆ ที่แล้วนี่ นี่ ตรงข้ามกันครับนี่ ต้นกระโดนครับ กระโดนน้ำนี่แหละ นี่ ต้นกระโดนน้ำครับ ดูรังครับ <laughs> อยู่เคียงเอวเลยครับนี่ ใหญ่ๆ ครับนี่ เดี๋ยวเราเตรียมถาดลองดู จะขอแง้มดูก่อนมันมีไข่หรือเปล่าครับ แต่ผมนี่ โอ้ย แต่ต้นกระโดนนี่ไม่ต้องสืบแล้วครับ โอกาสนี่ 80% ครับที่ไข่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นบ่นี่ เห็นไข่บ่นี่ นี่ห้อยอยู่นี่ครับ โอ้ โอกาสนี่ 80% ครับ ถ้าเจอต้นกระโดนนี่ บอกได้เลยว่าชัวร์ๆ ครับ เนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะหักกิ่งมันเด้นี่ ทำไมจะหักได้ มันหลายกิ่งเลยนี่ ตั้งห้าหกกิ่งครับ นี่ รังเลย โอ้ ส่ำใหญ่กว่าหัวแล้วนี่ นี่ รังใหญ่กว่าหัวครับ เดี๋ยวมันจะแหย่ลงมาให้ดูครับ นี่ครับ ผลงานต้นกระโดนรังเดียวครับ ดู โอ้ย เต็มถาดเลยครับ นี่ เห็นไหมนี่ รังกระโดนผมแหย่แตกเมื่อกี้นี่ ดูครับ เต็มถาดอาญะครับ รังเดียวครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ หมานๆ ครับ